Movie Shake อออนไลน์ ห้างใกล้บ้าน สะดวกครบ จบที่เดียว
สวัสดีครับด้วยเวลาของ Movie Shake กับผมจโรธนภัทรนะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับมากันที่ภาพยนตร์ที่มีการเลื่อนฉายให้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับนั่นก็คือ Scream หก นั่นเองครับโดยทาง Paramount Pictures ได้ประกาศผ่านบัญชี Twitter อย่างเป็นทางการอัปเดตว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะเข้าฉายเร็วขึ้นจากกำหนดเดิมที่วางเอาไว้ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปีหน้ามาเป็น สิบ มีนาคมปีหน้าแทนครับ Scream เป็นแฟรนไชส์ภาพยนตร์สยองขวัญแนวไล่เชือดที่โด่งดังมากๆนะฮะจากยุค เก้าสิบ อย่างไรก็ตามนะครับ Scream หกเนี่ยจะเปลี่ยนสถานที่เดินเรื่องจากเมืองวูสโบโรรัฐแคลิฟอร์เนียที่เป็นพื้นหลังของ Scream ทั้ง ห้า ภาคมาเป็นนครนิวยอร์กแทนครับโดยจะมีตัวละครทั้งเก่าและใหม่ที่รอดตายจากภาค ห้า กลับมาครบสำหรับ Scream หก นี้นะครับก็มีกำหนดเข้าฉายในโรงภาพยนตร์วันที่ สิบหก ธันวาคมที่จะถึงนี้ครับมาถึงเรื่องนี้ครับห้ามพลาดเลยกับโปรโมชั่นช็อปครั้งแรกที่ออนไลน์ลดเพิ่ม ห้าสิบ บาทครับเมื่อช็อปครบ สามร้อย บาทพร้อมส่งฟรีถึงบ้านเพียงใส่โค้ด นิว เอ็น วี ห้าสิบ สิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิก All Member เท่านั้นตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ครับเอาละครับสำหรับช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณ All Online ห้างใกล้บ้านสะดวกครบจบที่เดียวแล้วกลับมาติดตาม Movie Shake กับผมจะโลได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Movie Shake.